ก็ฝ้ายก็เห็นด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยกันที่เป็นแบบ คู่รักที่เป็นแบบเพศเดียวกันเนาะ
อืม
คือมันไม่ใช่แค่การสมรสเท่าเทียมนะ มันเป็นการที่จะแบบในอนาคต ที่ถ้าสมมติเขาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม
เกิดคนใดคนหนึ่งต้องแบบเกิดการผ่าตัดฉุกเฉิน
อืม
คนที่เป็นคู่สมรสก็มีสามารถที่จะเซ็นได้ที่โดยที่ไม่ต้องรอครอบครัวหรืออะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเขาใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนี่ฝ้ายเห็นด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
happy happy แทน
อืมคาดหวังว่าจะให้มันผ่านไปจนแบบว่าเป็นผลสำเร็จเลยไหม
คาดหวังคาดหวังอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ขอให้มันสำเร็จโดยเร็ววัน
อืมเราก็จะได้สบายใจด้วยเนาะอืม
ใช่ค่ะ เราก็จะได้สบาย <laughs> เราก็จะได้สบายใจนะ
เออแล้วพี่ธัญญาคะรู้สึกไงบ้าง
ก็
รู้หรือเปล่าว่าเขามีแบบ
เออเออ
ทำงานอย่างเดียวรู้หรือเปล่า
<laughs> รู้รู้รู้
อ๋อ
โอเคก็ก็ดีค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เอ่อก็เปิดโอกาสให้แบบเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มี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 สิทธิมาก
มีสิทธิมากขึ้น
อืม
ขึ้น ทางกฎหมายนั่นนู่นนี่เนาะดีค่ะสนับสนุนค่ะ
อืม
อันนี้ก็ขอบต้องขอบคุณเขามากกว่าเพราะเขารู้กันอยู่แล้วว่าไปเปิดร้านนะคะอันนี้ขอบคุณ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนเลยที่คอยสนับสนุนคอย support แล้วก็
อืม
คอยให้การแบบ ให้กำลังใจอะให้กำลังใจแล้วเป็นเป็นมิตรภาพที่ดีกับพวกเรามาตลอด
อืม
แล้วก็เป็นแฟนที่น่ารักด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลย
อืม
แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คนเลยที่ ที่เห็นแล้วก็ยังไม่เห็นร้านนี้ก็ขอโปรโมทเป็นนะตรงนี้เลยแล้วกันเนาะว่าร้านอยู่ที่สุขุมวิท สี่สิบเก้า นะคะทับสิบเอ็ด อยู่ The Racket Club ค่ะ AMOR Boutique Salon ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าด้อมมาจะเจอฝ้ายไหม
เจอตลอดเขาจะแบบ
อืม
book book กันมาว่าวันนี้พี่ฝ้ายเข้าไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายก็จะบางทีถ้าลูกค้าไม่ทันฝ้ายก็ช่วยสระไดร์
อ่า อ่ะพี่ธัญญาฝากร้านหน่อยค่ะ
อ่าฝากร้าน AMOR Boutique Salon นะคะอยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้าทับสิบเอ็ด นะคะใครอยากเจอพี่ฝ้ายแล้วก็อยากมาตัดผมกับพี่ธัญญาเชิญได้เลยนะคะ
เขามีด้อมแล้วนะ
อ่า
อ่าเขาเริ่มมีด้อมแล้วชื่อแบบ
อื ม
มุกมิบ
อ่ะเชิญชวนด้อมหน่อยเชิญชวนด้อมหน่อย
มุกมิบ
น้องๆด้อม <laughs> พี่
นะ
เขินเขิน
เขินเขิน